ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินเข้า True Money Wallet กันเลยนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปหาเงินฟรีที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Novelah นะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปนะครับมีกิจกรรมนะครับเข้ามาใหม่นะครับแจกเงินรางวัลอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมเป็นมูลค่าที่เยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเนาะก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีในส่วนของแอป Novelah เนี่ยก็สามารถไปค้นหาที่ Google Play Store ได้เลยนะครับคำว่า Novelah ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูนะให้เรากดคำว่าของฉันนะครับด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบทันทีนะครับกดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลือกช่องทางการสมัครได้เลยนะครับจะเป็น Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะครับในส่วนของการสมัครนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะรับคะแนนเริ่มต้นนะครับตอนที่เราสมัครครั้งแรกเนาะให้เรามากดตรงคำว่าใส่รหัสเชิญตรงนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้เรากรอกนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมก็ฝากรหัสไว้ด้วยเนาะตรงนี้ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับใส่ของเพื่อนท่านอื่นเหมือนกันนะครับผมการใส่รหัสเชิญนะครับใส่ของใครก็ได้นะครับผมที่เรามีรหัสนะครับเราไปเอาของเขามาใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้รับคะแนนเริ่มต้นในการสมัครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับว่าต้องเข้าร่วมแบบไหนอย่างไรนะครับผมอ่ามาดูที่เมนูแรกนะครับผมอ่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมเด้งขึ้นมานะครับ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมจะเข้าร่วมก็คลิกเข้าร่วมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะว่าต้องกดตรงไหนอย่างไรนะครับสำหรับแอป Novelah นะครับผมก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าการใช้งานเนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นการอ่านนิยายนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายอ่านนิยายอยู่แล้วนะครับลองปรับเปลี่ยนมาอ่านในแอปดูบ้างนะครับเพราะว่าการอ่านในแอปเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเก็บสะสมคะแนนจากการอ่านนิยายแล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นะครับถามว่ามันใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะได้ถอนเงินขั้นต่ำเนาะตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยจะทำภายในกี่วันนะครับเพราะว่าระบบของแอปเนี่ยมันมีในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของรายได้ด้วยนะครับถ้าเราทำเองโดยที่เราไม่เชิญเพื่อนเลยนี้ก็อาจจะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับแต่ถ้าเราทำด้วยเชิญเพื่อนด้วยอันนั้นก็จะได้เงินเร็วขึ้นได้ถอนเงินเร็วขึ้นเนาะหลักฐานการถอนเงินเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือแล้วนะครับสามารถดูได้เนาะอันนี้เป็นหลักฐานการถอนเงิน True Money Wallet ที่ผมได้ทำการถอนมานั่นเองนะครับการอ่านนิยายนะครับผมก็จะมีในส่วนของศูนย์หนังสือนะครับเราก็สามารถเลือกอ่านได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยจะอ่านในส่วนของเรื่องอะไรนะครับเราก็กดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมด้านล่างขวามือเนี่ยมันจะเขียนคำว่าเริ่มอ่านนะครับเราก็กดเข้าไปสำหรับใครที่กดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับด้านบนขวาเนี่ยมันจะมีตัว เป็นเหรียญทองเนาะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับให้เราทำการเลื่อนแบบนี้นะครับในการอ่านนิยายนะครับเลื่อนอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะได้รับในส่วนของเหรียญทองนะครับเพื่อที่จะเอาไปเก็บสะสมนั่นเองนะครับด้านจอด้านบนเนี่ยมันอาจจะจอใหญ่นิดนึงนะอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมเราก็เลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำการเก็บคะแนนจากการอ่านนิยายนั่นเองนะครับผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะบวกคะแนนให้เรานะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานของแอป Novelah เนาะในการอ่านนิยายเราจะอ่านจนจบก็ได้หรือว่าเราไม่อ่านก็ได้นะเราเข้ามาแค่เลื่อนแบบนี้ให้คะแนนมันขึ้นแค่นั้นพอนะครับอ่าโอเคนะครับผมเรามาดูในส่วนของเมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่านิยายนะครับที่เราเคยอ่าเข้าไปอ่านหรือว่าจะเป็นในส่วนของนิยายที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้นะลองเข้ามาดูได้นะครับสำหรับเมนูที่สามนะครับคำว่าคำเชิญนะครับตรงนี้ก็จะแสดงในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนเนาะและก็กิจกรรมนะครับก็จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับที่ทางแอปมีกิจกรรมเข้ามานะครับสำหรับเชิญร่วมนะครับขึ้นรายการนะครับรับโบนัสพิเศษ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์เนาะก็ระยะเวลาเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ เก้า วัน สิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็กดโอเคไปเนาะอันนี้เป็นรางวัลกิจกรรมนะครับในส่วนของกิจกรรมการครองอันดับเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าเราเชิญเพื่อนติดอันดับตามที่เขากำหนดเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลตามที่เขาจัดอันดับไว้นั่นเองนะครับเงินรางวัลเนี่ยก็คือ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยนะถือว่าเยอะมากนะครับวิธีการดูอันดับก็กดตรงคำว่ากดตรงนี้นะครับสำหรับการจัดอันดับของเขาเนี่ยเขาจัดอยู่ที่ ยี่สิบ อันดับนะครับผมหนึ่งถึงยี่สิบนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็ได้รับเงินรางวัลไปเลยนะครับห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เนาะก็เอาห้าร้อยเนี่ยไปคูณกับสามสิบสี่นะครับเพราะว่าสามสิบสี่ต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับก็ลองบวกลบคูณหารดูหรือว่าจะไปที่ Google ก็ได้นะครับเขียนคำว่าแปลงค่าเงินดอลลาร์เนาะเราก็ใส่ยอดเงินห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ลงดูนะครับเพื่อที่จะคำนวณค่าเงินดอลลาร์นะครับอันดับสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็ตามจำนวนที่เขากำหนดเลยนะครับอันดับสิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยได้รับแค่สามสิบ ดอลลาร์สามสิบ ดอลลาร์เนี่ยก็ หนึ่งพัน แล้วนะครับผมประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะฮะก็ลองไปทำกิจกรรมนี้ดูวิธีการทำกิจกรรมนะครับตรงนี้เนี่ยมันมีคำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับอ่าก็ให้เราคลิกที่นี่นะครับปุ๊บแล้วเราก็คัดลอกข้อความนี้นะครับไปเชิญเพื่อนต่อไปโพสต์ในช่องทางต่างๆจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram ได้ทุกช่องทางเลยนะขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าคุณเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะเราเชิญใครก็ได้นะครับทุกช่องทางเลยนะครับลองไปทำดูนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนครองอันดับนะถ้าเราติดอันดับตามที่เขากำหนดเนี่ยก็คือเราจะได้รับเงินรางวัลตามที่เขากำหนดเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะครับตอนนี้นะครับก็อันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง คนนะครับที่เขาเชิญไปเนาะถือว่าเยอะมากนะตรงนี้ผมไม่ติดอันดับนะเพราะว่าคนที่เขาทำเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องแข่งกันนะใครเชิญได้เยอะก็จะติดอันดับไปนะครับเหมือนกับการโปรโมทช่วยแอปนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็เอาเงินรางวัลมาแจกให้นะครับผมประมาณนี้นะครับค่อนข้างมีกิจกรรมบ่อยอยู่นะสำหรับแอปนี้นะครับผมต่อไปนะครับก็ ด้านบนขวามือเนี่ยมีถุงเหรียญทองนะครับเราก็กดเข้าไปดูได้นะสำหรับหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ดูวิดีโอทุกหนึ่งชั่วโมงจะได้รับห้าร้อยคะแนนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับผมในแต่ละวันเนาะเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมในแต่ละวันไปนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการเช็คอินที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจต่างๆแบบรายวันนะครับเป็นการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาเล่นนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยการดาวน์โหลดเกมต่างๆหรือว่าการดาวน์โหลดแอปเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมันจะมีภารกิจแฝงเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นเล่นเกมให้ครบเลเวลตามที่เขากำหนดระยะเวลาตามที่เขากำหนดถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนจากการดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับควรที่จะดูให้ดีก่อนเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับเชิญเพื่อนอ่านนิยายแล้วก็โต้ตอบเพื่อรับรางวัลนะครับผมประมาณนี้นะครับเมนูนี้นะย้อนกลับมานะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะมีกล่องนะครับให้เรากดรับคะแนนฟรีๆห้าร้อยคะแนนทุกสามชั่วโมงเนาะนะครับอีกสามชั่วโมงถึงจะกดรับตรงนี้ได้อีกนะครับเมนูที่สี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนิยายที่เราเคยเข้าไปดูเคยเข้าไปอ่านนะครับมันก็จะรวบรวมให้ตรงหน้านี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเมนูสุดท้ายนะครับผมเมนูที่ห้านะในส่วนของฉันนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็ให้เรากดมาที่ถ่ายถอนตรงนี้นะกดเข้าไปที่ถ่ายถอนนะครับโอเคนะครับผมพอเรากดมาที่ถ่ายถอนแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะแสดงช่องทางการถอนเงินให้เรานะครับเป็น True Money Wallet และก็ PayPal นะครับการถอนเงิน True Money Wallet ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเราสามารถดูคะแนนของเราได้ตรงนี้นะครับผมว่าเราเนี่ยมีกี่คะแนนแล้วก็เป็นเงินกี่บาทไทยนะครับผมขั้นต่ำในการแลกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่สองล้านห้าแสนคะแนนในการแลกเปลี่ยนหรือประมาณ สองจุดห้า เอ็ม นั่นเองนะครับในส่วนของระดับต่อไปก็สองร้อย สี่ร้อย สามพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็ดูตามนี้ได้เลยเนาะถ้าเราจะแลกนะครับควรที่จะเก็บคะแนนให้ครบก่อนการแลกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยถอนเงินได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมวันละหนึ่งรอบนะครับซึ่งเราจะไม่สามารถถอนซ้ำรายการอ่าเดิมได้ในวันเดียวนะเราจะต้องถอนในวันถัดไปนะครับซึ่งเขากำหนดไว้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับคุณจะถอนเท่าไหร่ก็ได้วันละครั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูแล้วกันเนาะว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะตอนนี้ผมมียอดเงินประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะผมถอนรายการหนึ่งร้อยได้นะครับอ่ะกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วรอเวลานะครับห้าวินาทีแล้วก็กดเห็นด้วยด้านขวามือนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีช่องให้เรากรอกทั้งหมดสามช่องนะครับหนึ่งเป็นชื่อเต็มของบัญชี True Money Wallet นะครับคุณตั้งชื่อว่าอะไรคุณจะใช้ Wallet ของใครคุณก็ต้องใช้ชื่อนั้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าชื่อไม่ตรงนะครับเขาก็จะไม่สามารถโอนเงินเข้ากับ True Money Wallet ให้เราได้นะครับจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้เนาะสองแล้วก็สามนะครับก็ให้เราใส่เป็นรหัสนะครับเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับทั้งสองช่องให้เหมือนกันคุณจะใช้เบอร์ของใครก็ได้ที่เป็น True Money Wallet นะครับใส่เพื่อที่จะรับเงินนะครับเบอร์แล้วก็ชื่อเนี่ยให้ตรงกันนะครับกับกระเป๋าที่เราจะโอนไปปลายทางนะครับเพราะว่าถ้าเรากรอกข้อมูลไม่ตรงเขาก็ไม่สามารถโอนเงินให้เราได้นะครับอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทในวันที่สิบเดือนหก สอง องพันยี่สิบสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับการถอนเงินนะครับก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบประมาณ ห้า วันทำการนะครับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมถ้าคุณถอนในช่วงของวันศุกร์นะครับมันก็จะไปเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับผมอ่ะก็รอการตรวจสอบนะครับน่าจะไม่เกินวันศุกร์ในสัปดาห์หน้านะครับก็รอการตรวจสอบเงินเข้าบัญชีนะครับถ้าผมได้รับเงินแล้วเนี่ยจะมาลงคลิปอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับตรงนี้ก็เป็นประวัติหลักฐานการถอนเงินต่างๆนะครับที่ผมได้ถอนจากแอปนี้ไปเนาะเคยถอนสูงสุดแค่ สี่ร้อย บาทนะครับผมตอนนั้นเนี่ยมันมี สี่ร้อย สูงสุดนะครับหนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ สี่ร้อย นะครับตอนนี้ก็อัปเดตใหม่เป็น หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย ยังมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองกลับไปดูนะอ่าตอนนี้ยังมี สี่ร้อย อยู่นะครับผมนี่ฮะสี่ร้อย แล้วก็ สามพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ในส่วนของการถอนเงินนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับมีกิจกรรมก็ให้เรารีบเข้าไปร่วมสนุกนะครับอาจจะติดอ่ากิจกรรมตรงนี้ได้นะในส่วนของอันดับนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ